สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม วันนี้โจก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป ทำความรู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่ง ซึ่งโจได้นำเอามาปลูกที่บ้านนะครับ ก็คือมหาสารคามนะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ เราจะได้กิน นะครับ ต่อไปนี้นะครับ อีกปี 2 ปีนี้เราก็จะได้กินสมุนไพรที่ว่านี้ก็คือ แอปเปิลนะครับแอปเปิลพันธุ์ที่ว่านี้ผมได้นำเอามาปลูกจากนะครับ พอเพียงฟาร์มนะท่านผู้ชม ผมเอามาแค่ 2 ต้นนะครับสำหรับที่จะมาปลูก เรามาทราบกันก่อนว่าแอปเปิลเนี่ยจริงๆแล้วพันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์ที่นะครับทำการปรับปรุงสายพันธุ์เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม อเมริกา จัมโบ้นะครับแอนนานะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้นะครับโจก็ได้นำมาปลูกที่มหาสารคามสำหรับวันนี้นะครับ เรามาทราบกันก่อนว่า ถ้าหากท่านใดที่กินแอปเปิลเนี่ยนะครับ เราจะได้อะไรนะครับ จริงๆแล้วแอปเปิลสีแดงเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสีนะครับ ถ้าสีแดงนะครับ มันก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระนะครับ และ ชะลอวัย ลดริ้วรอย นะครับ ชะลอความแก่ท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ และเป็นสมุนไพรที่นะครับ ถ้าเราได้กินแอปเปิลนะครับพันธุ์สีแดงชนิดนี้ที่โจได้นำมาปลูกที่มหาสารคามเนี่ยนะครับอเมริกาจัมโบ้แอนนาเนี่ยนะครับ เราก็ได้นะครับอะไรบ้าง วิตามินซีนะครับ วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 กรดโฟลิกนะครับ และ แคลเซียมโพแทสเซียม แมกนีเซียม แร่ธาตุเหล็กสังกะสีนะครับ และคาร์โบไฮเดรตและก็โปรตีนท่านผู้ชมไขมันเราก็ได้ด้วยอยู่ในสมุนไพร แอปเปิลพันธุ์สีแดงนี้นะครับ เรามาทราบกันก่อนว่าแอปเปิลพันธุ์สีแดงเนี่ยท่านผู้ชมว่าเขาให้อะไรทางด้านสรรพคุณที่ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราได้อะไร ช่วยลดน้ำหนัก ได้ดีนะครับ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดีสำหรับแอปเปิลนะครับแอปเปิลเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปนะครับ มันเป็นผลไม้ที่มีนะครับน้ำตาล ได้ดีนะครับ ซึมซาบได้เร็วเข้าสู่ร่างกายได้เร็วเพียง 10 นาทีท่านผู้ชม และก็เป็นผลดีต่อคนที่เป็น โรคเบาหวาน เพราะช่วยลด น้ำตาลในเลือดนะครับ ได้อย่างดีและมีไฟเบอร์ท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลถ้าหากท่านใดกินประมาณวันละ 2-3 ผล จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายในเลือดของเราได้ดีนะครับ และที่สำคัญนะท่านผู้ชม กินแอปเปิลวันละ 2-3 ผลเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือว่า ช่วย ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ และนะครับ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ดีท่านผู้ชม แอปเปิลพันธุ์สีแดงอเมริกาจัมโบ้ที่มหาสารคามกับโจฮักนะสารคามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปปลูกว่า ปลูกแล้วเป็นยังไงวิธีการปลูกเป็นยังไงนะครับมีวิธีการนะครับผมติดตามชมครับ อ้าวนี่ท่านผู้ชมเราก็จะมายนโฉมนะครับ โจเอามาจากไร่นะครับ พอเพียงฟาร์มนะครับอันนี้คือ ต้นแอปเปิลนะครับอเมริกาจัมโบ้นะครับซึ่งพัฒนาสายพันธุ์มาจากแอนนานะครับ อันนี้โจก็ได้จะเอาไปปลูกนะครับ คือบ้านเราอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคามนี่แหละท่านผู้ชม นะครับซึ่งเราได้ทราบกันแล้วว่าแอปเปิลเนี่ย เป็นผลดีต่อคนที่เป็นเบาหวานนะครับสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้นะครับ นี่แหละนะครับคนที่เป็นเบาหวานกินแอปเปิล จะไม่มีปัญหานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ วันนี้โจก็จะปลูก2ต้นนะท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ความสูงก็ประมาณ เดี๋ยวนะ โอ้ประมาณ60กว่าเซนเกือบ70เซนนะท่านผู้ชม นี่นะครับอันนี้ก็แอปเปิลพันธุ์ อเมริกาจัมโบ้นะครับแอนนาพัฒนาสายพันธุ์จากแอนนานะครับ เดี๋ยวโจก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปทำการปลูกกันเลยนะครับ
โอ้โหแดดเปรี้ยงๆเลยนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมวันนี้นะครับโจก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับ
อืม
มาดูการลักษณะการปลูกแอปเปิลนะครับ
ครับ
อเมริกาจัมโบ้ซึ่งพัฒนาสายพันธุ์มาจากพันธุ์แอนนา เดี๋ยวทีนี้โจก็จะนะครับมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสักหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือหลุมนะครับประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับฝ่ามือหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม
ปูนขาวเนี่ยผมโรยเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็โรยไม่ต้องมากมายนะครับ ส่วนทีนี้นะครับ หลังจากที่เนี่ยฝ่ามือหนึ่งนะครับ ปูนขาวโรยนะครับเพื่อกันเชื้อรา แล้วหลังจากนั้นโจก็จะนะครับเอาออกจากกระถางนะครับ ออกจากกระถาง แล้วก็ ดันตัวนี้มานะครับ ดันตัวนี้มาเราก็จะได้แอปเปิล นะครับอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาเราปลูกนะครับ เราก็เอาลงดินเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ตั้งให้มันเที่ยงๆหน่อย แต่ว่าไอ้ถุงพลาสติกที่เขาพันไว้เนี่ยเพราะว่าเป็นที่เสียบกิ่งไง พันเสียบกิ่งเราก็จะนะครับถมนะครับถมทีนี้ก็ถมธรรมดานะครับแต่ว่าเวลาถมท่านผู้ชมต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับ
อืม
เดี๋ยวนะผมต้องเอานี้ออกที่นิดนึงนะครับ ทีนี้เวลาเราถมเนี่ย นะครับ วิธีการอย่าให้ถมตรงที่บริเวณเขา มีถุงพลาสติกนะครับ ใต้ลงไปนี้ได้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะกวาดลงไปเลยนะครับ แดดจะจัดนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าที่อื่นเขาอุณหภูมิ 47 องศาเขายังเป็นผลได้
อืม
สำหรับพันธุ์นี้นะ
ครับ
แต่บ้านเราสูงสุดแค่38 เองนะครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ แอปเปิลนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวโจก็จะ ปลูกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องพลาสติกเดี๋ยวผมจะจัดการเองนะครับผมปลูกอีกต้นหนึ่งก่อน โอเคนะครับ ส่วนต้นนี้มาเลยนะครับเอาผ้าถุงออกที่นิดนึง อันนี้หว่านปุ๋ยหมักหว่านปุ๋ยขาวปูนขาวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อกันเชื้อรานะครับผม อันนี้ก็ ออก ตอนความชื้นเขาจะมีฟางด้วย ปลูกที่มหาสารคามบ้านเรานะท่านผู้ชม คือแอปเปิลเนี่ย เขาพัฒนาสายพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับมาดูจะชัดก็ได้นะครับว่าเป็นยังไง รากเขาเยอะเลย
อือฮึ
นะครับรากเขาเยอะนะครับ รากเขาเยอะมากนะหากินเก่ง เขาเอาแบบว่าเสียบกิ่งนะครับเสียบกิ่งมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้โอเคถึงเที่ยงแล้วเนาะ ความห่างเราก็ประมาณ 3-4 เมตรนะครับบ้านเรา ผมยังไม่ได้ทำแบบทำเป็นไร่หรอกท่านผู้ชม รอเงินอยู่นะครับ
<laughs>
แหมคนสัญจรหัวเราะ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เงินเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ใช่ไหมเงินมันเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ใช่ การปฏิบัติมันรองลงมา
แต่ว่าเราปลูกไว้อย่างเงี้ยก็คือให้ลูกหลานได้ความรู้ด้วยนะครับคนก็ได้มาเที่ยวมาแวะ
คือที่พิษโลกสุโขทัยใน40กว่าองศานะครับ
มันยังติดผลได้
ซึ่งร้อนมากๆนะครับ <chuckles>
ยังติดผลได้เพราะฉะนั้นแล้วบ้านเรา
แค่ 35
ตอนเช้า บ้านเราตอนเช้าก็20 21 22
อืม
พอตอนเที่ยงเงี้ยเห็นไหมเราโดนแดดเนี่ยเราก็ยังไม่
เต็มที่สารคามแค่35เองไง
35 36นะครับ
แต่ว่าที่สุโขทัยที่พิษณุโลกโอ้โห40ครับ <chuckles> 40 ขึ้นตอนกลางวันอย่างนี้นะ
อือหือ ครับ
ตอนเที่ยงๆอย่างนี้นี่
ที
คือ
นี้หลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
อืม
นะครับอีก2 ปีคนสัญจร
ถึงจะรู้
อีก2 ปีแล้วมันจะมีดอกมีผล
เรามาดูกันอีกที
ก็ปีนี้ปีอะไรอ่ะ64ใช่ไหม
เออ
65 66 ปี 66เราก็มาดูแล้วกัน
โอ้โห จะได้ชิมไหมเนี่ย
นะครับ ปลายปี66แล้ว
<laughs> จะได้ชิมไหมเนี่ยคนปลูกอ่ะ
ก็ฮะ
จะอยู่รอดปลอดภัยไหมอะไรอย่างงี้ไง
ผม
เออ
ไม่มีใครมากระแสะผมนะ
โอเค ทีนี้ก็รดน้ำชุ่มๆครับผม
รดน้ำไปเลยนะครับส่วนรดน้ำเดี๋ยวผมจะจัดการเองนะครับ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
อืม
แน่แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามีดมากรีดถุงพลาสติกอีกทีนึง
อืมอืม
เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับกับสำหรับปลูก แอปเปิลนะครับ อเมริกาจัมโบ้นะครับพัฒนาสายพันธุ์มาจากแอนนาท่านผู้ชม
อืม ครับ
ผมขอซูมใกล้ๆนิดนึงนะครับสวยมากนะครับ สวยมากนะครับผมเนี่ย คือได้ต้นที่สมบูรณ์มากเขาเลือกให้แฟนคลับเฉพาะที่
อืม
สมบูรณ์เอามาดูอย่างต้นนี้คอนสันจรเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
ก็ สีสมบูรณ์อันนี้เราก็ผูกกับหลักกับเสาไว้นะครับ
อืมอืมใช่ใช่ไม่ให้มัน
เพื่อที่ไม่ให้มันคลอนใช่มันล้มนะครับ
ต้นมันล้ม ครับ นี่ครับ
เอาล่ะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการปลูก สมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ
ผลไม้ที่เป็นสมุนไพรในตัว
ใช่ดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานคนสัญจร
ทานได้ทานได้
ทานได้ถ้าเราทานวันละ 2-3 ผลนะครับคือพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็
อืม
อเมริกาจัมโบ้เนี่ยเป็นพันธุ์ ผลสีแดง
ผลสีแดง
ผลสีแดงช่วยลดริ้วรอย ชะลอความแก่ต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อ ได้ด้วย
ได้ดีนะครับ
ครับผมโอเค
เป็นอย่างนั้น ผมก็จะเหยียบนิดนึงนะครับ เอาละผมก็หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับสวัสดีครับ